คุณ and ไฟออก congratulations
สองสาว New Ruby วันนี้เขาต้องทำยอดได้ยังไงบ้างคะ
ต้องบอกนะฮะว่าโครงสร้าง Ruby ต้องมีข้างหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี อีกข้างหนึ่ง สองแสนสองหมื่นห้าพัน พี วี และต้องมีลูกตรงเป็นบอสข้างละหนึ่งคน และต้องทำคุณสมบัติ สองใน หก เดือนก็สามารถพิชิตตำแหน่ง Ruby ได้
โอ้โห เรียกว่าเป็นสาวร่างเล็กนะคะ แต่ว่าความสามารถไม่เล็กเลย
ใช่แล้วฮะ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งนะฮะ ถ่ายรูปร่วมกับประธานผู้ก่อตั้งนะฮะ ว่าวันนี้เราเป็น New Ruby ในรุ่น The Success ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะคะ ใครอยากจะเป็นรูบี้ ดูพวกเขาเป็นตัวอย่างเอาไว้นะคะ
และไหนๆเรามี New Ruby สองท่านในค่ำคืนนี้แล้วนะฮะ อยากได้ฟังเรื่องราวเนาะ ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของทั้งสองท่านด้วยนะฮะ เราเริ่มจากท่านแรกเลยดีกว่าฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่คุณแนนตินตินเงก่อนเลยละกันนะคะ วันนี้เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาสวัสดี ค่ะ หนูชื่อเตนเตนเยนะคะ upline ของหนูชื่อเอตามี่ค่ะ และก็ โค้ชตลอดเส้นทางของหนูนะคะ ชื่อไดมอนด์พี่ปุ้ยค่ะ ค่ะหนูเข้ามาเมืองไทยได้ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ มาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ มาทำงานเป็นแม่บ้านแล้วก็เลี้ยงเด็กค่ะ แน่นอนว่าไม่มีเวลาค่ะ แล้วเราก็ต้องถามตัวเองให้จบค่ะ อยากจะทำงานที่ไม่มีเวลาอีกกี่ปี ทำตัวเองให้จบ ถ้าจบแล้วก็แค่เดินเข้ามาบนเวทีสวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่จบก็แค่ทำงานเลี้ยงเด็กต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือได้รับตำแหน่งเป็นรูบี้นะคะ เดือนละแสนค่ะ แล้วก็ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็หนูก็ได้รับได้ขึ้นมารับเป็นแพลตินัมครบคิวค่ะ แล้วก็ครั้งที่ ยี่สิบสอง ครั้งนี้ก็เป็นรูบี้ค่ะ แล้วก็ครั้งถัดไปเป็น sapphire แน่นอนค่ะ แล้วถ้าคงแบบนี้นะคะทำได้ ตัวเล็กแบบนี้ทำได้ แล้วใครจะไปรับรองได้ว่าทุกทุกทุกคนทำไม่ได้คะ ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแนนตินตินเงมากๆเลย